กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ 1 นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ มาอัปเดตสถานการณ์นะครับในยูเครนกันนะครับนะเพราะว่านะการสู้ของยูเครนนะครับในการรุกโต้กลับเนี่ยไม่ค่อยสำเร็จผลเท่าไหร่นะก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับเข้าเป็นสมาชิกของเนโต้แล้วก็นะเรื่องของการพิจารณาบทบาทของยูเครนในสหภาพยุโรปหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจ ภายหลังเนโต้นะครับขณะนี้ EU บอกปัดยูเครนนะครับปฏิเสธการเชิญเซเลนสกี้นะครับสำหรับการประชุมบรรดาผู้นำ EU นะครับกับทางด้านอเมริกากลางนะครับ โดยภายหลังเนโต้นะครับในขณะนี้ Big EU นะครับได้บอกปัดนะสำหรับเซเลนสกี้นะครับหรือไม่เครื่องหมายคำถามนะครับ โดยเซเลนสกี้นะครับไม่ได้รับเชิญไปที่การประชุมนะครับของบรรดาชาติ EU นะครับกับละตินอเมริกา เป็นการดีกว่าที่จะไม่เชิญเซเลนสกี้นะครับ อันนี้กล่าวโดยนะครับหัวหน้าจากสภายุโรปนะครับ โดยเซเลนสกี้นะครับได้รับคำบอกปัดนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับจากทาง EU สหภาพยุโรปนะขณะที่เคียฟล้มเหลวนะที่จะสร้างความก้าวหน้าในสมรภูมิรบ EU สหภาพยุโรปนะปฏิเสธที่จะเชิญเซเลนสกี้นะครับเข้าร่วมนะครับการประชุมกลุ่มกับบรรดาชาตินะในละตินอเมริกา ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครนตามรายงานนะครับว่าแสวงหาคำเชื้อเชิญสำหรับการประชุมนี้ การประชุมนั้นนะครับนะร่วมกับนะบรรดาผู้นำละตินอเมริกาและแถบแคริบเบียนนะครับจะถูกจัดขึ้นนะในกรุงบรัสเซลส์ในวันที่ 18 กรกฎาคม โดยสำนักข่าว LA นะครับแวนการ์เดียนะครับรายงานว่าประธานสภาของสหภาพยุโรปนะครับได้ตัดสินใจคัดค้านการเชิญเซเลนสกี้นะครับรายงานนั้นเนี่ยได้อ้างถึงชาลส์มิเชลนะครับได้ตัดสินใจว่ามันอาจจะเป็นการดีกว่านะที่จะไม่เชิญเซเลนสกี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับรายงานนั้นเนี่ยยังได้เสริมอีกว่ายูเครนนะอาจจะแสดงให้เห็นนะครับอย่างเด่นชัดนะในการหารือนั้น โดย EU หรือสหภาพยุโรปนะครับได้ผลักดันสำหรับการประณามของสงครามรัสเซียในเอกสารสุดท้ายนะครับของการประชุมนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับรายงานนั้นเนี่ยนะได้กล่าวว่าไม่มีมตินะที่เป็นเอกฉันท์ต่อการนะครับประเด็นนะของบรรดาชาติละตินอเมริกาต่างๆนะครับต่อประเด็นนั้นนะครับ โดยสิ่งนี้นะครับมาตามหลังจากที่เนโต้นะได้ปฏิเสธที่จะสร้างนะครับไทม์ไลน์นะครับกรอบเวลาออกมานะสำหรับการเข้าสู่ในกลุ่มนั้นนะครับของทางเคียฟ วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับได้ตำหนิถึงการไม่ตัดสินใจและความอ่อนแอนะครับของพันธมิตรนั้นในทวิตหนึ่งนะครับอันนี้ข่าวล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าการรุกโต้กลับของยูเครนที่ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จหรือเรียกว่าล้มเหลวก็ไม่ผิดนะครับมันการตอบรับจากเนโต้ก็ดีการตอบรับจาก EU สหภาพยุโรปก็ดีเนี่ยจึงไม่ค่อยความสำคัญยูเครนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเซเลนสกี้มากเท่าไหร่นักนะครับให้เป็นเนื้อหาข่าวที่หลังจากที่เนโต้ปฏิเสธการรับยูเครนเป็นสมาชิกครั้งนี้ EU ก็ดูเหมือนว่าปฏิเสธนะครับไม่ได้เชิญเซเลนสกี้นะครับเข้าสู่การประชุม EU กับลาตินอเมริกานี่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ